Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to us. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share the way of
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบรู้อาเซียนนะครับ อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับ ภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารในประเทศสมาชิกอาเซียนมีหลากหลายนะครับ ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากล ขณะเดียวกันภาษาประจำท้องถิ่น ภาษาประจำชาติ ในแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างพม่าใช้มิงกะลาบา แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าไปดูที่ สิงคโปร์มีมากจริงๆครับ เพราะว่าทั้งคนจีนอยู่อาศัย คนอินเดียอยู่อาศัย ภาษากลางของเขาที่ใช้กันก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องทักทายด้วยภาษาอังกฤษครับ สวัสดีครับ ก็คือฮัลโหลนะครับ ขณะที่เรื่องของอาเซียนวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกัน แน่นอนว่าส่วนหนึ่งคือการปรับตัวของนักเรียนนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งปี 2557 2558 เห็นมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายแห่งนะครับที่มีการปรับตัวภาคการเรียนการสอนปกติบ้านเรา ก็ในระดับชั้นอุดมศึกษาตั้งแต่เดือนมิถุนายนในการเปิดเทอม ปีนี้มีหลายที่นะครับที่มีการปรับเวลาเรียนขณะเดียวกันการเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนในปลายปี 2558 นักศึกษานักเรียนนิสิตจะต้องมีการปรับตัวอย่างไร วันนี้ผมจะได้พูดคุยได้สนทนากับทางรองศาสตราจารย์ดร.ณฐา คุปตัษเฐียรนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะคุยนะครับอาจารย์ผมขออนุญาตพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเต็มๆกันครับ
ผลพวงจากปัญหา ย้อนกลับมาทำร้ายเรา คิดเพื่อโลก
เมื่อมนุษย์ทำลายสมดุลทางธรรมชาติ แล้วมนุษย์ก็เป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ร่วมสร้างอนาคต ลดภัยพิบัติ ระดมพลังพลิกฟื้นคืนผืนป่า ในทุกชุมชน ทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรอบรู้อาเซียนนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกนะครับการปรับตัวของนักเรียนนิสิตนักศึกษาในการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถือว่ามีความสำคัญนะครับผมขออนุญาตคุยกับอาจารย์ณฐาแล้วกันนะฮะผมคุยเลยแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วพอพูดถึงเรื่องของการปรับตัวสู่อาเซียนเนี่ยในระดับคงจะต้องแบ่งเป็นระดับสถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆเขาก็คงต้องมีการปรับขณะเดียวกันความพร้อมของนักเรียนก็มีการปรับด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เอาระดับของนักเรียนก่อนดีกว่าอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ถ้าเป็นระดับนักเรียนก็คง เขาเรียกว่า เราจะปรับตัวเป็นอาเซียนเนี่ยก็ต้องหาความรู้นะคะหาความรู้ให้เข้าใจว่าอาเซียนคืออะไรนะคะแล้วพอเข้าไปอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่ามีโอกาส
ครับ อืม
ให้กับนักเรียนเนี่ยมากขึ้นนะคะ
ครับ
ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้ก็คือมีความร่วมมือกับต่างประเทศค่อนข้างมากนะคะอย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยก็จะมีความร่วมมือกับประเทศอาเซียนครบทุกประเทศเลยนะคะแล้วเราก็พยายามผลักดันให้นักศึกษาเราเนี่ยได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะคะไปเรียนแบบถ่ายโอนหน่วยกิตมานะคะหรือว่ามีการจัดโครงการร่วมกันนะแข่งขันหรือว่าทำอบรมนะคะหรือว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
งั้นนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีโอกาสสูงเมื่อเข้าไปอยู่ระดับอุดมศึกษาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็สัมผัสกับความเป็นอาเซียนมากขึ้น
คือถ้าฟังอย่างนี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยผมเรียนอาจารย์เรียนเนี่ยก็คือถ้าอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียนเนี่ยในประเทศ
ใช่ ค่ะก็เรียนไป
ใช่ไหมฮะจุฬาธรรมศาสตร์รังสิตอะไรก็เรียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะรามคำแหงก็เรียนในมหาวิทยาลัยแสดงว่าโอกาสพอพูดถึงเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยโอกาสของนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันทำให้สถาบันหรือว่ามหาวิทยาลัยนี้มีการปรับตัวเพื่อจะเปิดโอกาสนี้นะ
ใช่ค่ะก็คืออย่างมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีกองทุนพัฒนานักศึกษา
ครับ
นะคะก็ เรามีการตั้งเป้าเลยแหละว่านักศึกษาของเราเนี่ยจะต้องมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไปเรียนที่นู่นไปทำกิจกรรมที่นู่นหรือว่า เป็นการแข่งขันนะคะหรือแม้กระทั่งเราสร้างบรรยากาศที่ว่าเรารับเด็กต่างชาติเข้ามานะรับเด็กต่างชาติเข้ามาสร้างบรรยากาศที่เป็นนานาชาติมากขึ้นนะคะอย่างในปัจจุบันเนี่ยเรามีนักศึกษาต่างชาติในมืออยู่เนี่ยนักศึกษาประเทศจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ย20
อืม
คน
ครับ
นะคะมีนักศึกษาจากกัมพูชานะประมาณเกือบ10 คนนะคะแล้วก็ยังมีอาเซียนบวก3นะคะมีนักศึกษาจีนมาอยู่ที่เราเนี่ย90 คน
อืม
นะคะแล้วก็นักศึกษาในยุโรปอีกนะคะเพราะฉะนั้น นักศึกษาเนี่ยก็จะเห็นละมีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความกระตือรือร้นที่จะสื่อสารได้เรื่องของภาษาเนี่ยสำคัญนะคะแล้วณปัจจุบันนักศึกษาทราบเลยทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าภาษาสำคัญมากเรื่องของภาษาอังกฤษ
ครับ อืม ครับ อืม ครับมันต้องมันจะมีโอกาสให้ไปทุกคนไหมเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงโอกาส
อ๋อ คงไม่ทุกคนนะคะคือเราก็พยายามเปิดโอกาสอย่างเช่นว่าถ้ามีทุนมาอย่าง
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยจะมีทุนจากสำนักคณะกรรมการอุดมศึกษาสกอเนี่ย2 ปีแรกเนี่ยเราก็ส่งเด็กไปได้คนเดียว
ครับ
นะแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราทำ เขาเรียกว่าดีขึ้น4คนอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนั้นก็ผู้ปกครองนะคะ
อืม
ครอบครัวไหนที่ส่งเสริมเนี่ยก็อาจจะ ช่วยกัน
ครับ
นะคะผู้ปกครองก็ช่วยครึ่งหนึ่งมหาวิทยาลัยช่วยครึ่งหนึ่งหรือแล้วแต่สัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ
อา ครับ ครับอย่างอาจารย์พูดถึงว่ามันมีอยู่ประเด็นหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยครับบอกว่าเอาล่ะเราได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยในอาเซียนครบทุกประเทศไอ้นี่มันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงคือเราจะส่งเด็กไปที่กัมพูชาเหรอ
ค่ะ
<chuckles> หรือว่าทางกัมพูชาเขาจะเข้ามาเรียนของเราหรืออะไรยังไงฮะมันเป็นแบบไหนฮะ
ค่ะมันก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเคมีของแต่ละประเทศนะคะอย่า
อา แหมวัยรุ่นนะอาจารย์
งเคมีเป็น chemistry นะคะ chemistry ของแต่ละคู่
<laughs> ครับ ครับอืม
ของเขาอะนะคะอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาอาจจะบุกเราเยอะหน่อย
อืม
นะคะนักศึกษาเขามาเยอะแล้วรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนจำนวนมากนะคะ อย่างเราเนี่ยเราก็จะค่อนข้างไปฟิลิปปินส์เยอะหน่อย
อืมอืม
นะคะก็คือแล้วแต่คู่ว่าตรงไหนถึงจะเหมาะสม
อืม ครับ
ค่ะ
มาเลเซียสิงคโปร์อะไรอย่างงี้เป็นไงฮะ
มาเลเซียสิงคโปร์ก็จะมีการลักษณะเป็นการทำเวิร์กช็อปร่วมกันหรือว่าทำเกี่ยวกับพวกบริการชุมชนอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ครับ อา
เหมือนกันค่ะ
อันนี้เราเห็นแล้วเราเห็นโอกาสที่มัน มีการเปิดโอกาสกว้างขึ้นนะฮะสำหรับนักศึกษาหรือว่านิสิตที่จะได้มีโอกาสไปต่างประเทศและขณะเดียวกันได้มีการเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันแล้วก็ดูว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเขาก็มองเราเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเราเป็นยังไงแต่ว่าในระดับของเริ่มต้นนี่ผมเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่าในระดับเริ่มต้นเนี่ยคือ
ใช่
บุคลากรของมหาวิทยาลัยเรามีการสอดแทรกเรามีการแบบให้โอกาสของเขาไปเพื่อจะกลับมาเพื่อจะมาบอกมาสอนอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มีค่ะเราก็จัดโครงการอย่างบุคลากรเนี่ยเขาอยากได้เรื่องของภาษาค่อนข้างมากนะคะทุกคนตระหนักมากเลยเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จัดร่วมมือเลยกับCPSC
อืม
ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะเป็น Colombo Staff
ครับ
Technical Education เนี่ยนะคะก็เขาก็จัดคอร์สให้เราแล้วก็เอาบุคลากรเราไป
อืม
นะคะไปแล้วก็ไปเรียนไปใช้ชีวิตที่นู่นเพราะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันต้องใช้
อืม
ภาษาอังกฤษนะคะ
มันถูกบังคับนะครับ
ค่ะถูกบังคับเลยแล้วก็กลับมาเราก็มีการ feedback ติดตามนะคะติดตามผลว่า คุณได้มีการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างแล้วก็
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางฟิลิปปินส์ก็กลับมาจัดเวิร์กช็อประยะสั้นให้เรา เอาชุดเดิมเนี่ยนะคะแล้วก็เขาก็เรียกร้องว่าอยากให้เราจัดอีกปีนี้นะคะก็อาจจะขยายผลไปอีกเพิ่มจำนวนนะคะ
อืม งั้นผมถามอาจารย์เลยคือผมเห็นหลายต่อหลายคนเนี่ยอย่างผมเองผมก็เป็น
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศเนี่ยโอเคเราได้ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแต่อยู่เมืองไทยเราไม่มีโอกาสได้ใช้เลย
ค่ะ
นะทั้งบุคลากรทั้งนักศึกษาอย่างของอาจารย์ที่ เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยน้องๆด้วยบุคลากรด้วยเนี่ยพอกลับมาลืมไหม ทิ้งไหม
ก็ เราก็พยายามสร้างโอกาสในการใช้นะคะ
ครับ อืม
อย่าง ที่นั่งอยู่เนี่ยสำนักงานก็จะบอกเลยว่าถ้าเข้ามาสำนักงานเราเนี่ยสำนักงานวิเทศเนี่ยคุณต้องใช้ภาษาอังกฤษนะ
อ๋อเดินเข้าไปนี่ใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เรามีท่านหนึ่งมาจากฟิลิปปินส์
โอ้ตาย <chuckles> อา
นะคะเป็นคนฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งสองฝ่ายฟิลิปปินส์ก็พูดไทยได้
ๆครับ
คนไทยก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีลักษณะของเมื่อนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนเนี่ยนะคะบางในคลาสก็ต้องสอนภาษาอังกฤษนะคะงั้นเด็กไทยก็ต้อง
ครับ
รู้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็
อืม
เจ้าหน้าที่หรือบุคลากรเนี่ยเวลามีต่างชาติมามันก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน
อืมๆๆแสดงว่าเขาก็ใช้พัฒนาตัวเองตลอดใช่ไหมครับอา
พัฒนาขึ้นค่ะไม่ได้ตื่นตระหนกแล้วตอนนี้ก็เริ่มกล้าพูด
อา มันดีกว่าเมื่อก่อนไหม
ดีกว่านะคะคิดว่าตอนนี้เราค่อนข้างพร้อมแหละ
อา ครับ
ที่จะกล้าสื่อสารมากขึ้น
ครับผมเห็นตอนเนี้ยหลายต่อหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์คือมีหลักสูตรที่แบบเฮ้ยเรียนในจุฬาลงกรณ์ได้ดีกรีอีกดีกรีหนึ่งหรือว่าปริญญาอีกใบหนึ่งของโคลัมโบ โคลัมเบียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมหาวิทยาลัยโคลัมเบียมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียอะไรก็สุดแท้แต่เยอะแยะไปหมดเลยไอ้อย่างนี้มันโอกาสของพอมันเป็นอาเซียนแล้วมันจะมีโอกาสเฮ้ยเราจบที่ราชมงคลธัญบุรีได้
ค่ะ ค่ะ
ของมาเลเซียหรือได้ของสิงคโปร์ University อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าฮะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มใหม่นะคะที่ว่า
อืม
เราตลาดของนักศึกษาเนี่ยมากขึ้นอาเซียน เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้ก็ต้องพยายามหาและเปิดโอกาสว่าสร้างหลักสูตรเป็นแบบที่ พิธีกรว่านะคะ Dual Degree Joint Degree เนี่ย
ครับ อืม
คือได้2ปริญญา
มันเป็นยังไง
คือเรียน4ปีเนี่ยนะแต่ว่าเราไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศอย่างของที่มหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังจะเปิดแล้ว
ครับ
อันนี้เราทำความร่วมมือกับเวียดนามนะคะมหาวิทยาลัยหงดึกที่ประเทศเวียดนาม
ครับ อา
เป็นแบบ3+1 3+1 หรือ1+3 หรือ2+2 อย่างเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงว่า หลักสูตรนี้ของบริหารธุรกิจนะคะ ก็จะรับเด็กเวียดนามนะคะที่มหาวิทยาลัยหงดึกเนี่ยเรียนพื้นฐานที่นั่น1ปี
ครับ
แล้ว3ปีมาเรียนที่เรา
อืม
จบแล้วได้2ปริญญา
อืมก็คือเรียนที่เวียดนาม1ปีใช่ไหมครับแต่ว่ามาเรียนที่เรานี่ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ภาษาอังกฤษนะครับหลักสูตรไอ้พวกนี้นี่ต้องเป็นภาษาอังกฤษหมด
ใช่ค่ะ ส่วนให
อาแล้วของเราล่ะของเรามีโอกาสที่จะไปเรียนอย่างงี้กับที่เวียดนามไหมครับ
ญ่ค่ะ ก็มีโอกาสค่ะ แล้วแต่หลักสูตรที่จะเปิด
อาๆ
นะคะว่าเราจะทำความร่วมมือกับเขาในระดับไหน อย่างตอนนี้ ที่ทำกับอินโดอยู่กำลัง ดูกันอยู่นะคะก็เป็น2+2
ครับ
หมายถึงว่า
อืม
อินโดนักศึกษาประเทศอินโดเรียนที่เขา2ปี มาอยู่ที่เรา2ปี
อืม
ของเราเช่นเดียวกันอยู่ที่เรา2ปี ไปที่เขา2ปี
อย่างอินโดมีตลาดอะไรน่าสนใจเราถึงเปิดหลักสูตรนี้
โหคนอินโดอยากมาบ้านเรานะคะ
เออเออคืออันนี้เรามันสำคัญนะอาจารย์คือถ้าเอ๊ะทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยธุรกิจบริหารธุรกิจเนี่ยทำไมเราไปเปิดกับเวียดนาม
นะคะ นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคมีของเขา
เออเขาต้องการใช่ไหมแสดงว่าเขาต้องการใช่ไหม
นะคะเขาอาจจะเคยทำความร่วมมือกันมาแล้วแล้วก็ทางเขาต้องการ
เออเออเออ
น่าจะเป็นความต้องการทางเขาว่าอยากได้ปริญญาที่เราด้วย
ครับ
ก็อาจจะเป็นว่าเมื่อจบแล้วโอกาสที่จะทำงานในประเทศเราก็สูงขึ้น
อื
ค่ะหรือว่าบริษัทที่ทำงานทั้งเวียดนามและไทยอาจจะ
มอืม
มีโอกาสที่ทำงานกับบริษัทเหล่านี้มากขึ้น
อ๋อถ้าเขาถามอย่างเงี้ยขอดูหน่อยว่าจบที่ไหนคนเวียดนามบอกจบที่ไหนก็โชว์เลย 2ใบเลยใบหนึ่งก็ที่หงดึกใช่ไหมฮะอีกใบหนึ่งก็ที่ทางราชมงคลธัญบุรี
ก็โชว์สองปริญญาโชว์สองใบเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อของอินโดล่ะครับ2 บวก2นี่อย่างภาคไหนบ้าง
ของอินโดนี่มีหลายหลักสูตรค่ะมีทั้งวิศวะนะคะวิศวกรรมศาสตร์มีสถาปัตยกรรมศาสตร์มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ โอ้โฮ ผมว่าน่าสนใจที่วิศวะนะยานยนต์เปล่าครับ
น่าสนใจ วิศวะนี่จะแทบจะทุกสาขาเลยค่ะก็เครื่องกลไฟฟ้าอุตสาหการ
เออ ครับ
เคมี
เออ
ค่ะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ประโยชน์ไหมอาจารย์
ได้ประโยชน์นะคะคือเอานี้เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้เป็น เต็มรูปแบบ
อืม
นะคะตอนนี้เป็นแค่ credit transfer ก่อนหมายถึงว่านักศึกษาเข้ามานักศึกษาเราไปเนี่ยเอาลองเป็นน้ำจิ้มก่อนก็แค่เทอมหนึ่งสองเทอมเนี่ย
อือๆๆ
เราเด็กเข้ามาปุ๊บเราก็เข้าคลาสเรา สอนภาษาอังกฤษ
อืม
นะคะรู้สึกเลยว่าเด็กไทยเรากระตือรือร้นมากขึ้น
อืมอือๆ
นะคะเขารู้เลยว่าเขาต้องเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เข้าใจ
ครับ
นะก็ต้องอ่านมาก่อน
อืม
อ่านภาษาไทยนี่แหละ อ่านมาก่อนแล้วก็มาจั
จับใจความจับประเด็นเอา
บประเด็น ว่า ถ้าเกิดว่าในเรื่องนี้นะ แล้วเราไปพูดด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะออกมาแบบไหน
อืม
นะคะแล้วก็มันพิสูจน์ได้ด้วยการทดสอบว่าเด็กเราก็ไม่ได้แพ้เด็กต่างชาติก็จะสามารถเข้าใจแล้วก็ทำข้อสอบได้
ครับ จริงเหรอฮะเราอยู่ถ้าตัดจริงๆเราอยู่อันดับ8
<laughs> พอดีวิชาที่สอนวิชาวิธีอาจจะเป็นที่ตัวนักศึกษาด้วยนะคะค่ะแล้วแต่คลาสด้วย
<laughs> ในการใช้ภาษาอังกฤษนะอันดับ8เลยนะอาจารย์ <laughs> เออๆๆๆครับแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะช่วยยังไงบ้างอาจารย์คือพอดีหลายคนเนี่ยผมเข้าใจอย่างงี้ว่าเอาล่ะถ้าเห็นอย่างอินโดนีเซียเห็นอย่างความร่วมมืออย่างเวียดนามอย่างเงี้ยอย่างผมเลยความเข้าใจอย่างแรกเฮ้ยเขาได้ประโยชน์นะ
นะ
ถูกไหมฮะอันนี้เราแบบเราแบบมองแบบประเทศเรานะเฮ้ยเรานี่มันต้องสิงคโปร์อะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมาเลก็สูสี
เห็นด้วยค่ะ
โอกา สที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเรามีความร่วมมือกับทางสิงคโปร์หลังจากที่มันเปิด AEC อะไรอย่างงี้มีไหมครับ
ค่ะก็มีก็จะเป็นอาจจะเป็นคอร์สระยะสั้นที่เราจะส่งเด็กเราไปหรือว่าเอาเป็น
อืม
on the job training
ครับ
หรือว่า cooperation education ก็คือหมายถึงว่าไปฝึกงานเลย
อืม
ไปทำสาหกิจที่นู่นเลยฝึกงานจริงเลยนะคะอันเนี้ยก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับเรา
อืม ถ้าเป็นอย่างอเมริกานี่อะไร Work and Travel อะไรอย่างงี้เหรอครับคล้ายๆอย่างงี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนฝึกงานนะคะเรียนแล้วแล้วก็ไปลองฝึกจริงในสถานประกอบการ
อ๋อ
ค่ะ
อาๆๆคือถ้าเขาเก่งอะไรเราก็ใช้หลักสูตรนั้นสาขานั้นใช่ไหมครับเขาเก่งเรื่องของการ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
trading เราก็ส่งไปฝึกงานที่นู่นอ๋อ
ใช่แล้ว
ครับ การพัฒนาเรื่องของภาษา มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของคนที่จะมาเรียนด้วยกันอย่างคนไทยกับคนอินโดนีเซียคนไทยกับทางเวียดนามเนี่ยมันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มันจะช่วยให้ความเข้าใจไอ้เรื่องวัฒนธรรมเรื่องไอ้รูปแบบของการอยู่อาศัยอะไรอย่างนี้มันมากขึ้นไหมครับ
ก็น่าจะมีส่วนช่วยนะคะ เพราะว่าในการที่มาทำงานด้วยกันก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะคะว่าสไตล์ของแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างนะตามวัฒนธรรมแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
นั้นสำหรับคนไทยเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานที่เป็นสากล
อืม
เรื่องของการตรงต่อเวลาเรื่องของการทำงานเป็นทีมเรื่องของการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะไม่สิ้นสุดหรือที่เรียกว่าเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning พวกเนี้ยค่ะ
อืม อืม ของคนอื่นคนอื่นเขาเป็นไหมครับไอ้ปัญหาเรื่องของการตรงต่อเวลา <laughs> ปัญหาเรื่องของทำงานผมต้องทำงานคนเดียวอะรู้สึกว่างานมันสำเร็จมากกว่าทำงานเป็นทีมอะ
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะก็คงจะมีหมดแหละค่ะก็คงเหมือนๆกันแหละค่ะที่จะเป็นปัญหา
ในภูมิภาคนี้เป็นไหมอันนี้ผมเรียนถามอาจารย์อย่างนี้
อันนี้อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบได้นะคะแต่ว่าก็เท่าที่สัมผัสกับ
อาๆๆ
ลูกศิษย์เก่าที่ออกไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ครับ
ทั้งเขาขยันวิศวกรเวียดนามเนี่ยขยันมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือๆๆ
หรือว่าอย่างมาเลเซียสิงคโปร์นี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าเขาค่อนข้าง ทำงานเป็นหลัก
อืมๆๆแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองใช่ไหมครับ
นะคะ ส่วนใหญ่พอมาของเราเขาก็จะบอกว่าเออก็ช่วยให้ไม่เครียดพอทำงานกับคนไทยเนี่ยไม่เครียดค่อนข้างสบายๆนะคะ
อา อ๋อโอ้เราก็เห็นข้อดี
คือเราก็มีข้อดีนะคะ
อา
คือคนชอบเราเพราะว่าเราไม่เครียดเราสบายๆเราเฮฮา
เราเฮฮาอย่างเงี้ย <laughs> ตกเย็นมาปุ๊บสังสรรค์ตลอด <laughs>
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถทำให้งานลุล่วงได้สำเร็จได้
อ๋อครับอาจารย์มองว่าไอ้การเปิด AC การที่เรามีการปรับตัวมีการแลกเปลี่ยนเรื่องของการศึกษาวิชาต่างๆที่มีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะช่วยพัฒนาประเทศยังไงบ้าง
อืมตอบยากเหมือนกันนะคะก็ เรียนก็หมายถึงว่าในเมื่อทำงานด้วยกันได้เรียนรู้ด้วยกันเนี่ยก็ศึกษากันไปแล้วก็จะได้รู้ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองไปทิศทางไหนให้มากขึ้นค่ะ
อืมๆๆอย่างมุมของการพัฒนานี้อาจารย์มองว่าผมเรียนถามอาจารย์อย่างงี้นะครับเผื่ออาจารย์จะได้คุยกับทางต่างชาติค่อนข้างมากเนี่ยว่าของบ้านเราเนี่ยเขามอง zoom in เข้ามามองในบ้านเราเนี่ยบ้านเราจะต้องเดินยังไง
บ้านเรานะคะถ้ามองเนี่ยก็น่าจะมองในเรื่องของการขยายกำลังการผลิต
อืม
นะคะเพราะว่าเราก็น่าจะเป็นแหล่งผลิตอยู่ยังคงเป็นอยู่นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราน่าจะเน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่
อืม อืมๆ
นะคะเรื่องของ product development เนี่ยที่จะทำยังไงให้สามารถ ตอบสนองความต้องการที่มันแตกต่าง
อืม
นะคะจากหลายเชื้อชาติหลายชนชาติหลายวัฒนธรรม
อืมไม่ใช่ OTOP นี่เหมือนกันทั้งประเทศใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ OTOP เฉพาะประเทศไทยก็ต่างชาติด้วยเขาชอบอะไรเราก็ต้องปรับ
<laughs> ไม่ใช่เป็น OTOP ที่ อา อา ก็ต้องปรับไปใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเรื่องของมหาวิทยาลัยต่างๆที่มีการปรับตัวแน่ๆครับอาจารย์คือเรื่องของอะไรล่ะครับการกำหนดภาคเรียนใช่ไหมนะให้มันสอดคล้องกันใน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
AEC
ค่ะ
ของเราได้มีการปรับไหมเพราะผมได้ข่าวมาปี 2557 จะมีการปรับบางที่ก็ระดับมัธยมศึกษาก็จะปรับให้เหมือนทางสิงคโปร์เลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะของเรามีเปลี่ยนแปลงแล้วไหมครับ
ค่ะ ของมหาวิทยาลัยก็ปรับแล้วค่ะปีหน้าปีการศึกษาหน้าเนี่ยเราก็จะไม่เปิดแล้วมิถุนาไปเปิดสิงหาคม
ปีการศึกษาหน้า 2557
ใช่ค่ะก็เปิดเทอม18สิงหาคม
จากเดิมนี่เป็นมิถุนาประมาณสักวันที่
มิถุนายน
5 วันที่ 6 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็
ค่ะ ก็เลื่อนไป 2เดือน
เลื่อนมา เลื่อนมา2 เดือนใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นภาคเรียนที่
ค่ะ
1
ใช่ค่ะ
ปกตินี่สิงหาตุลานี่เราจะปิดเทอมแล้วนะ
ใช่ค่ะเราก็จะไปปิดธันวา
<laughs> แล้วก็ เปลี่ยนใหม่เป็นสิงหา
ถึงธันวาคมค่ะ
ถึงธันวาอันนี้ภาคเรียนที่ 1 ใช่ไหมฮะภาคเรียนที่
ค่ะ
2
มกราคมถึงพฤษภาคม
มกราถึงพฤษภาคมใช่ไหมฮะก็คือก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าช่วงหยุดนี่ก็ประมาณสัก3 อาทิตย์
ค่ะ ค่ะเหมือนเดิมช่วงหยุดเนี่ยจะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่อื่นก็เป็นเหมือนอย่างนี้เหมือนกัน
น่าจะใกล้เคียงค่ะสำหรับ อย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยก็จะเปิดประมาณกันยา
อืมอืม
นะสิงคโปร์ก็สิงหากันยาประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ค่อนข้างจะประมาณสิงหากันยาที่จะเป็นเทอมหนึ่ง
อืมแล้วอย่างนี้มันจะทำให้มันเป็นเอกภาพไหมฮะในส่วนของอาเซียน
แน่นอนค่ะเพราะว่าเวลาที่เราจะส่งเด็กเราไปเนี่ยหรือเขามาเนี่ยตอนนี้มันเป็นว่า ต้องรอสัก2เดือนนะเราถึงเปิดเทอมหรือว่าเราไปไม่ได้เพราะว่า
อืม
เขาเปิดไปแล้วครึ่ง
ครึ่งเทอมอ๋อ
2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันก็จะเปิดพร้อมกันแล้ว
อาๆๆ อา
ในการที่จะแลกเปลี่ยนนะคะในการที่วางแผนการศึกษาเนี่ยก็จะสอดคล้องกันละ
อืมคือถ้าฟังอย่างนี้ก็คือเรื่องของหลักสูตรวิชาที่มีการแลกเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
เวลาทำให้มันตรงกันเสีย
ค่ะ
เพื่อจะเปิดโอกาสให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนอย่างเต็มที่
ค่ะ
ผมเหลืออีก1นาทีครับอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ชมอยู่นะฮะส่วนหนึ่งอยากจะบอกว่าเอาละโอกาสในการศึกษาครั้งนี้ที่อาเซียนมันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปในทิศทางไหนเราควรจะทำตัวยังไง
ค่ะก็ มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะก็เปิดโอกาสและให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นในการที่จะศึกษาแล้วก็มีโอกาสไปต่างประเทศหรือว่า ยกต่างประเทศมาไว้ที่มหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
อย่างราชมงคลธัญบุรีเนี่ยก็ มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับต่างชาตินะคะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรับสมัครอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะคะก็มาได้เลย
มาได้เลยนะ <laughs> เผื่อจะได้ไปอินโดนีเซียไปเห็นความเจริญของเขาที่ตอนนี้นี่ล่าสุดนี่จริงๆแล้วของอะไรล่ะ
ค่ะ
รถยนต์ยี่ห้อใหญ่ยี่ห้อหนึ่งนี่ฐานอาจจะไปที่นู่นนะฮะที่นู่นคนเยอะมาก400กว่าล้านนี่นะฮะ
ค่ะ ใช่
วิศวกรรมของที่นู่นยานยนต์เขาจะต้องพัฒนาแน่นอนนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็พูดถึงเรื่องของการปรับระบบการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวของเราไปติดตามในช่วงของ Insight อาเซียนกันต่อครับ
หัวใจหลักของการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอเมื่อเข้าสู่ตลาดอาเซียนแล้วเนี่ยคงจะต้องมองในลักษณะที่ว่า ในสภาพปัจจุบันเนี่ยระบบ ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีสื่อสารเนี่ยค่อนข้างก้าวไกลแล้วก็โลกไร้พรมแดน เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการค้าก็จะเปลี่ยนไปนะคะสิ่งที่จะต้องมองดูก็คือรูปแบบการค้าในเรื่องของความต้องการของโลกว่ากระแสในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการ นิยมนวัตกรรมต่างๆ รวมทั้งการสร้างสรรค์ต่างๆ ก็จะเป็นส่วนสำคัญ ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตลาดในอนาคตที่อันใกล้เนี่ยขอให้เน้นอยู่ 4 อย่างด้วยกัน C I G C C ตัวแรกคือการสื่อสาร communication นะคะ จะต้องมีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการค้าต่อไป ระบบการค้าทางโทรศัพท์ หรือการค้าทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line หรือ Instagram ต่างๆ นี่จะมีบทบาทค่อนข้างมาก แล้วก็ในแง่ของ Generation Smart Smart Generation เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ให้ความสนใจต่อความเคลื่อนไหวหรือความทันสมัยของผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นต้องมีการสื่อสารทำความเข้าใจในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ I Innovation นี่คือลักษณะของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มี นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเป็น niche หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ต้องมีส่วนที่เกี่ยวข้อง G ในลักษณะของการรักษาสิ่งแวดล้อม ลักษณะของ sustainable การอยู่อย่างยั่งยืนโดยไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการ และมีลักษณะของการเอาผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ C ตัวสุดท้ายก็คือการคิดสร้างสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการดูดีไซน์หรือการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะต้องเอามาช่วยเพื่อที่จะปรับปรุงในลักษณะของการทำธุรกิจในอนาคตอันใกล้ รวมทั้ง Speed to Commercial ด้วย การเข้าถึงสินค้าหรือลูกค้าด้วยความรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญค่ะ
ทั้งหมดคือรอบรู้อาเซียนประจำวันนี้นะครับซึ่งคงได้เห็นภาพนะครับว่าน้องๆจะมีโอกาสในการเข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆขณะเดียวกันโอกาสที่เพื่อนบ้านของเราที่จะมาศึกษาในประเทศไทยก็มีมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งการปรับตัวของน้องๆถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อนรับหรือว่าเปิดต้อนรับในส่วนของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภาษานี่ต้องใช้ในการสื่อสารแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Padian kemana kita berkayu keliling kampung, bergubang langgong-langgong. Padian kemana kita? Lain pasambangan merapat di pantaran, gubang muatan sarang.